กู้ภัยเผยแผลบนร่างของแตงโม นิดา สงสัยหลังเห็นชุดที่ใส่ ไม่น่าจะทำธุระเบา กู้ภัยเผยสภาพร่างของแตงโม นิดา ขณะนำร่างขึ้นจากแม่น้ำเจ้าพระยา พร้อมตั้งข้อสงสัย ไม่น่าทำธุระส่วนตัวก่อนตกเรือแน่นอน จากกรณีการพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทของนักแสดงสาวแตงโม นิดา ในช่วงกลางดึกคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์โดยในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่มีข้อมูลว่าก่อนเกิดเหตุทั้งหมดนั่งเรือสปีดโบ๊ทมีชายสามคนหญิงสามคนและเมื่อมาถึงกลางแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งปรากฏว่าแตงโมได้ตกลงจากเรือจมหายไปกับกระแสน้ำเป็นเวลากว่า สามสิบเก้า ชั่วโมงจนในที่สุดพี่ชายของแตงโมเป็นผู้พบร่างน้องสาวและให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยนำร่างน้องสาวขึ้นมาจากแม่น้ำล่าสุดผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชัดชัยกิติชัยซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่มาร่วมภารกิจค้นหาร่างของสาวแตงโมด้วยเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความตั้งข้อสงสัยไว้อย่างหนึ่งซึ่งน่าสนใจว่าน้องตกน้ำไม่มีสิทธิ์จะว่ายน้ำไหวเลยนะครับเพราะขาขวาโดนใบจักฟันขาลึกมากยาวคืบกว่าครับน้องน่าจะเกาะเครื่องกลัวตกน้ำแต่ขาขวาตกน้ำและโดนใบจักฟันขาเลยต้องตกน้ำและหมดสิทธิ์ใช้ขาพยุงตัวเองส่วนขาซ้ายนั้นก็โดนด้วยเล็กน้อยครับจากความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับส่วนอื่นไม่มีบาดแผลครับไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยครับเสียใจครับนอกจากนี้ยังเขียนต่อในคอมเมนต์อีกว่าสภาพชุดใส่ครบไม่ได้ถอดฉี่เลยนะครับใส่ชุดเกาะอกสวมจากบนลงล่างถอดยากครับไม่ใช่แล้วครับผมว่าต้องมีเหตุอะไรบนเรือทำให้น้องต้องหนี